นี้หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆ add ไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ Line Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัว at ด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน 100% มีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ 8 ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม UID ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ID กับ Pass แต่ว่าส่วนใหญ่จะมี UID เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน 100% แน่นอนนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องดวลเดือดนะครับผมที่ผ่านมาปกติหมีไม่ค่อยได้ทำคอนเทนต์ดวลเดือดเลยเนาะ แต่นี้มีคนถามมาค่อนข้างเยอะครับว่าเฮ้ยตอนนี้ดวลเดือดนะพี่หมีเขาบอกปรับอะตอนนี้มันปรับ balance ปืนอะทำให้ไม่ได้ปรับ balance ทำให้แบบค่าพลังโจมตีเท่ากันนะ แต่เป็นปรับในส่วนที่ปืนทองก็คือแรงไปเลยครับ ยังไงปืนทอง damage ก็แรงสุดอยู่แล้วถูกไหมครับ คือเดี๋ยวมีจะมีคลิปการเล่นให้ดูด้วย
Bonjour.
โอเค ระเบิดพลัง
คือหมีเอาลูกซองแบบเนี่ยแค่ปืนทองอ่ะยิง3นัดตายเลยนะเพราะฉะนั้นคำถามยอดฮิตว่าเฮ้ยพี่หมีครับปืนทองเนี่ยถ้าเราไปปลุกเนี่ยยิงคน3นัดตายจริงหรือเปล่าตายชัวร์เพราะว่าขนาดแค่ปืนทองหมียิงประมาณ 3-4 นัดอะยังตายเลยเพราะฉะนั้นปืนทองปลุกไม่ต้องสืบครับตายแน่นอนนะ โดยหมีจะขออนุญาตพูดถึง5หัวข้อนะครับโหมดดวลเดือดปรับใหม่แล้วสนุกกว่าเดิมไหมถ้าสำหรับเพื่อนๆที่เล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเก่ากับแบบใหม่ไหนสนุกกว่าก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแบบเก่าเนี่ยมันจะเป็นแบบ เหมือนโหมดวิ่งหนีกันมากกว่าเหมือนวิ่งหนีกันแล้วก็พยายาม last boss ใคร last boss เยอะกว่าก็ชนะแต่ว่าถ้าใน โหมดดวลเดือดใหม่ตอนนี้มันจะเหมือนแบบ เข้ามาฆ่ากันเลยอ่ะ ยิงฆ่ากันเลยแบบไม่สนบอสแล้วตอนนี้ บางทีเราฆ่าอีกฝ่ายหนึ่ง 0-4 แม่งก็แทบชนะแล้วนะถูกไหมครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตพูด5ข้อแล้วกันนะ สำหรับประเด็นดวลเดือดนี้นะครับ damage ปืนแรงขึ้นกว่าเดิมมากคนใช้ปืนทองเนี่ยถ้าเกิดอย่างที่หมีบอกปลุกพลัง ลูกซองเนี่ยทองเนี่ยยิงประมาณ3นัดตายจริงๆ แล้วก็ใครไม่มีปืนทองตอนนี้ต้องแนะนำว่าเหนื่อยจริงๆเพราะว่าเนี่ยหมีไปลงมาเจอคนใช้ปืนส้ม3ใช่ไหมปืนเหลือง1อ่ะ คือเขายิงแรกเราสู้ไม่ได้จริงๆเว้ยคือมันสู้ไม่ได้แล้วมันจะไม่เหมือนแบบหมวดดวลเดือดเก่านะปืนใช้ปืนส้มตบคนปืนลุงอ่ะที่คนชอบมาลงขิงในบอร์ดเยอะๆเอามาก่อนทำได้ตอนนี้ทำไม่ได้แล้วครับเจอปืนลูกซองยัดหน้าไป3นัดหายจริงๆนะ แต่ว่าอันนี้คือหมีเคยทำไกด์แล้วสำหรับผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยที่แบบยังไม่มีปืนทองก็เอาไงดีอะเดี๋ยวหมีแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันเผื่อคนยังไม่มีปืนทองแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผมเล่นไม่ได้แล้วว่ะเริ่มเล่นไม่ไหวแล้วก็ ลองทำดูครับอันนี้เป็นแบบอันนี้หมีแบบสายฟรีเลยนะจะบอกว่าฟรีดีป่าวะเติมประมาณหลักร้อยไม่ถึงพันอะ คิดว่าถ้าเกิดเพื่อนๆตามทำตามเทคนิคนี้ของหมีเนี่ยรับประกันเลย1เดือนควรจะมีปืนทอง1อันนะครับ ต่อไปเรื่องที่2คือไม่ต้องรอ last boss แล้วนะที่เมื่อก่อน ไม่ต้องรอ last boss แล้วครับเดี๋ยวนี้คือวิ่งกันใส่กันเลยคนมีปืนลูกซองอ่ะไล่ยิงอ่ะอีกฝั่งหนึ่งหนียากครับพูดจริงๆเพราะว่าปืนลูกซองมันโดนแน่นอนถ้าอยู่ใกล้ๆอ่ะนะ แล้วก็ส่วนใหญ่มักจะจบสกอร์ที่ 0-4 0-6 ก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมานั่งรอ last boss อย่างที่หมีบอกครับส่วนเดี๋ยวนี้จะเป็นการเล่นจะเป็นอย่างนี้นะก็คือแบบ ตามโหมดอะชื่อว่าดวลเดือดใช่ไหมมันก็ควรเข้าไปไล่ฆ่ากันแบบนี้มากกว่าไม่ใช่แบบต่างคนต่างวิ่งเงี้ยรอ last boss อะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อไปข้อที่3นะครับเพื่อนๆชอบแบบนี้มากกว่าหรือเปล่าครับหรือว่าชอบแบบเก่ามากกว่าชอบแบบเก่าก็คือจ้องรอ last boss หรือว่าชอบแบบใหม่ก็คือแบบวิ่งไล่ดวลเดือดกันแบบลูกผู้ชายเลยอะปืนต่อปืนแลกกันไปเลยนะ ต่อไปข้อที่4นะครับเพื่อนๆว่าตัวไหนโกงสุดนะในบรรดาตัวละครที่หมีสู้มารู้สึกน่าจะเป็นเทเวอร์บวกเทเวอร์ปาดบวกลูกซองนะ แต่หมีไม่มีเทเวอร์แต่ว่าส่วนใหญ่ที่หมีเจอเนี่ยถ้าเกิดเจอเทเวอร์ส่วนใหญ่โอกาสเราแพ้สูงกว่านะ อันนี้เราพูดถึงจิงโจ้กับเทเวอร์อะจิงโจ้กับเทเวอร์แต่จิงโจ้มันตัวฟรีไงจะไปเทียบกับเทเวอร์ซึ่งเป็นตัวเติมมันก็ยังไงอยู่ใช่ไหม เทเวอร์ก็คือตัวนี้แหละครับ คือปาดมันหลบยากมากนะปาด Sonic Boom มันอะเตะ เตะสับขาหลอกอ่ะของเทเวอร์หลบยากมากนะ แล้วก็เทเวอร์ใช้ลูกซองนะเวลาปาดเสร็จใช่ไหมครับวิ่งเข้าไปเอาลูกซองจ่อไม่น่ามีใครชนะนะจริงๆ แล้วยิ่งโหมดตอนนี้คือมันปรับความ high ของ damage ของปืนแล้วด้วยถูกไหมครับการที่จะเอาปืนลูกซองไปแลกปืนไหนก็แทบชนะหมดอ่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดพูดถึงเทเวอร์บวกลูกซองหมีบอกเลยว่าโหดกว่าจิงโจ้นะที่หมีสู้มาจิงโจ้ลูกซองก็ยังสู้เทเวอร์ไม่ได้นะคือหมีจะพูดว่าไงดีอ่ะคือมันก็สู้ได้แต่คือระยะของหมัดเนี่ยมันต้องเข้าใกล้ๆใช่ไหมในขณะที่ว่าเทเวอร์อ่ะมันปาดไกลได้ถูกไหมมันได้เปรียบกว่าเอาพูดอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปอีกตัวนะที่หมีเห็นรู้สึกว่าค่อนข้างโกงคือไลลาบวก Gatling ทองนะ ไลลานี่เก่งทุกโหมดจริงๆต้องให้เลยนะจริงไม่ได้ต่อไปก็คือไลลานะไลลาบวก Gatling ทองของเธอเนี่ยโหดมากนะหมีเจอคือถ้าเกิดเจอไลลาเนี่ยเราไม่เอาลูกซองวิ่งเข้าไปไล่ยิงแบบจ่อๆเนี่ยถ้าเกิดปล่อยระยะให้ไลลาสาด Gatling การปืนทองเนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดเราหา กำบังไม่ได้หรืออะไรไม่ได้โดนยิงแป๊บเดียวตายเลยนะเพราะนั้นหมีรู้สึกว่าตอนนี้ไลลาบวก Gatling ทองแล้วก็เทเวอร์ใส่ปืนลูกซองตอนนี้จะโกงสุดความที่ส่วนตัวหมีนะ ความที่ส่วนตัวหมี ต่อไปข้อที่5นะครับสรุปกายตอนนี้เรากลายเป็น หมวดดวลเดือดตอนนี้มันกลายเป็นหมวดไล่ฆ่ากันแล้วใช่ไหมมันไม่มีการสนใจบอสแต่อย่างใดเลยนะคือแบบเน้นก็มาใส่กันเต็มที่เลย สรุปเพื่อนๆชอบหมวดดวลเดือดแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะส่วนใหญ่คือตอนนี้หมีรู้สึกว่าหมีชอบแบบใหม่มากกว่านะแต่คืออันนี้ก็ไม่ค่อยชอบตรงเรื่อง damage balance ของอาวุธมันพังหมดแล้วอ่ะใครมีปืนทองปืนลุงก็ยิ่งได้เปรียบใช่ไหมแต่คือ ไม่รู้นะแต่ความรู้สึกหมีคือหมวดดวลเดือดแบบเก่าอ่ะมันแบบมันวิ่งหนีกันอ่ะ คือหมวดดวลเดือดแบบเก่านี่หมีไม่ค่อยอยากเล่นเลยนะพูดจริงเพราะว่ามันเป็นอาศัยแบบ รอการยิงบอสอย่างเดียวอ่ะรอ last boss ถามว่ายุติธรรมมันก็ยุติธรรมนะ หมวดดวลเดือดแบบเก่าเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเล่นเก่งๆเจนศึกอย่างเงี้ยสามารถตบคนปืนทอนปืนลุงได้นะก็อันนี้เพื่อนๆก็เคยน่าจะเห็นใน Facebook ใช่ไหมคนลงขิงกันโอ้ยผมตบ เนี่ยคนดังๆได้เยอะเนี่ยปืนแค่ปืนส้มก็พอไม่ต้องเติมครับอะไรอย่างงี้ไม่รู้ว่าลุงเขาแก้เผ็ดหรือเปล่าวะแก้เผ็ดไอ้พวกนี้ชอบขิงก็เปล่าวะ <laughs> ก็เลยมาทำเป็นแบบนี้แทนนะครับแต่คือจริงๆมันเล่นได้ถึงจะปรับเป็นแบบนี้ก็เล่นได้ก็คือถ้าเกิดใครไม่มีปืนทองก็มาดูคลิปเดี๋ยวมีลงใต้คอมเมนต์นะ1เดือนสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยต้องทำยังไงได้ปืนทองแน่นอนการันตีได้แน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์ผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับบางคนที่แบบเอ้ยโอ้โหหมวดดวลเดือดใหม่ปรับแล้วผมไม่ชอบเลยบางคนชอบมากแต่โดยส่วนตัวหมีชอบนะมันดีอะคือไม่ต้องแบบมานั่งรอวิ่งหนีคือจริงๆหมวดดวลเดือดเก่าหมีเบื่อมากนะแม่งต้องวิ่งมานั่งไล่ตามยิงอะ แต่อันนี้มันดีครับแลกกันเลยนะไม่ต้องพูดคุยเลยไม่ต้องชั้นเชิงแล้วกูจะใส่กันต่อหน้าเลยแล้วเจอกันนะครับผมอย่าลืมนะครับใครชอบหมวดดวลเดือดแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เพราะว่าอันนี้จะเอาไปให้ทางทีมงาน ดูด้วยนะครับว่าเฮ้ยส่วนใหญ่เอาเป็นว่าคนชอบแบบไหนมากกว่ากันด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับ